สวัสดี พี่น้องพรรคเพื่อไทยทุกท่าน พี่น้องที่มีชีวิต มีประวัติศาสตร์ร่วมกันมา พี่น้องที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำพรรคในอดีต ผู้บริหารพรรคในชุดปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสส พี่น้องสตาฟ พี่น้องประชาชนที่ยังเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยค่ะ ทุกกำลังใจทุกการทำงาน ทุกความทุ่มเทของทุกๆคน ทุกความพยายาม ความอดทน ทำให้พรรคเพื่อไทย ยังอยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ ภารกิจต่อไปของเราค่ะ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงพรรคครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองพี่น้องประชาชนให้รวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ ร่วมมือขอความร่วมมือหรือส่งเสริมพี่น้องในพรรคให้มีความพร้อมในการรับใช้พี่น้องประชาชนมากขึ้น เรากำลังจะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากข้างใน เปลี่ยนจากฐานรากของเราเลย เราจะรับคนใหม่ๆเข้ามาทำงานกับเรา เพิ่มองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อทำให้พรรคของเรามีศักยภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เรากำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็คิดว่าพี่น้องประชาชนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทยในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ครั้งนี้ค่ะที่ดิฉันพูดถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปลี่ยนเพื่ออะไร เปลี่ยนเพื่อให้พรรคเพื่อไทยยังคงอยู่กับประเทศไทยตลอดไปค่ะ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคไปอีกกี่คน และบริบทของ ประเทศในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน พรรคเพื่อไทยก็จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศไทยได้เสมอค่ะ ในวันนี้ดิฉัน ขอชื่นชมและให้กำลังใจ ท่านนายกรัฐมนตรีของเราที่มาสร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนในพรรค มาให้กำลังใจ ทั้งที่ตัวท่านเองก็ได้แบกรับภาระอันหนักหน่วงนี้ไว้ทั้งประเทศความคาดหวังชีวิตปากท้องของพี่น้องประชาชน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งค่ะ เราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศอย่างมากมายมาตลอดตั้งแต่สมัยของไทยรักไทยจุดเริ่มต้นของเรา บางคนบอกนะคะว่าเราเป็น พรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ ที่จะเน้นการคงไว้ซึ่ง สิ่งเดิม ดิฉันขอยืนยันนะคะว่าเรา ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะ DNA ของเราคือการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยทุกครั้งค่ะ ในสมัยของพรรคไทยรักไทยเองเราก็มีในเรื่องของการสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า30 บาทรักษาทุกโรคซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตพี่น้องคนไทยอย่างแท้จริงจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการกระจายอำนาจทุนหรือเป็นการทำเรื่องของกองทุนหมู่บ้าน ใส่เงินลงไปใน 80,000 หมู่บ้านผ่านกองทุนหมู่บ้านให้พี่น้องประชาชน มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนและพี่น้องที่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนในสมัยนั้นก็ได้มีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายนโยบายมากมายที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ในปัจจุบันนี้เองนโยบายของเราก็ล้วนที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นนโยบาย Digital Wallet คือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ทุกอำเภอของประเทศจะถูกมีเงินอัดฉีดเข้าไป และเมื่อมีเงินมากกว่า 500,000 ล้านบาทอัดฉีดลงไปจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับประโยชน์ค่ะ หรือว่าจะเป็นนโยบาย 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเป็นการ reskill upskill คนทั้งประเทศและนี่คือการทำอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกค่ะ เราจะยกระดับรายได้ของพี่น้องประชาชนเพื่อต้องการให้เขามีรายได้ที่พ้นขีดของความยากจนค่ะ การทำเช่นนี้เราจะพัฒนาไปถึงอุตสาหกรรมของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยและนี่ก็คือการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นรูปธรรมครั้งแรกของประเทศไทยเราค่ะ พรรคไทยรักไทยค่ะได้ส่งต่อ DNA ของการเปลี่ยนแปลงปรับตัวมาสู่พรรคเพื่อไทยของเรา เราคือพรรคที่ปฏิรูปที่ทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าได้ด้วยนโยบายดีๆค่ะ โดยที่เรามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ หลังจากวันนี้นะคะ เรื่องของงบประมาณที่ได้ผ่านไปแล้วนะคะ ก็ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่ารัฐบาลเศรษฐาที่วิ่งเร็วอยู่แล้วก็จะวิ่งเร็วต่อไป อะไรที่ติดขัดในเรื่องของงบประมาณก็จะผ่านฉลุยได้อย่างแน่นอน นโยบายที่ท่านรอจะเห็นก็คงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ และแน่นอนนะคะ ต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ เราจะมีการสรุปผลงานของรัฐบาลค่ะ ว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่ไม่ต้องรอ 10 เดือนเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านหัวหน้าพรรคอีกครั้งหัวหน้าพรรคครับเดี๋ยวท่าน คุณแพทองธารเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะครับและขออนุญาตเชิญท่านนายกเศรษฐาทวีสินขึ้นถ่ายรูปร่วมกับท่านหัวหน้าพรรคครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ ขอสองท่านก่อนนะครับชุดต่อไปจะเป็นการบริหารพรรคนะครับ เชิญครับ ทางข้างหลังรบกวนนั่งลงนิดนึงนะครับพอดีช่างกล้องอยู่แถวหลังสุดนะครับจะได้ไม่บังนะครับ ครับชุดที่สองนะครับท่านนายกกับท่านหัวหน้าพรรคอยู่ก่อนนะครับขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะครับและกรรมการบริหารพรรคครับเชิญขึ้นบนเวทีครับ เชิญครับ ท่านประธานวิปด้วยนะครับเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านอดีตหัวหน้าพรรคครับท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับขออนุญาตเชิญท่านสมพงษ์ให้เกียรติถ่ายรูปกับท่านนายกท่านกรรมการบริหารพรรคนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมรายงานสดๆกันอยู่ที่พรรคเพื่อไทย วันนี้พรรคเพื่อไทยมีการจัดประชุม ใหญ่สามัญประจำปีนะครับซึ่งในวันนี้ ได้รับเกียรติจากนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน
ชุดที่3นะครับที่ท่านอยู่บนเวทียังไม่ต้องไปไหนนะครับก็จะเป็นท่านสสและก็สมาชิกพรรคนะครับขออนุญาตเชิญท่าน
เปิด ในการปาฐกถาพิเศษนะทุกท่าน ในส่วนของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับก็ได้มีการปาฐกถา
มายืนหน้าเวทีนะครับ
พิเศษใน
ขึ้นเวทีได้นะครับ
วันนี้ด้วยครับ
จะพอรับน้ำหนักไหวอยู่นะครับเชิญนะครับ
ซึ่ง การปาฐกถาพิเศษนะก็
เชิญครับเชิญท่านนายกหัวหน้าพรรคครับถือว่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์นะครับเป็นการประชุมใหญ่
เรียกว่าได้เน้นย้ำ ผลงาน นะครับ นโยบายภายใน 6 เดือนที่ผ่านมานะครับว่าทำอะไรกันไปแล้วบ้างแล้วก็การตั้งเป้าหมาย
เอาเป็นนูนๆอย่างเงี้ยนะครับ
ไปสู่อนาคตนะทุกท่าน ซึ่งอนาคตของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ข้างบนขอสัก20 คนนะครับมายืนข้างหลังกรรมการบริหารพรรคกับคณะรัฐมนตรีเลยนะครับ
ภายใต้ การ นำของคุณแพทองธารภายใต้การนำของคุณเศรษฐาทวีสินนั้น นะครับก็จะต้องดำเนินกันต่อไปโดยประกาศเป้าหมายชัดเจนครับหวัง
เท่าที่ได้ครับไม่เป็นไร
ว่าจะชนะ
เชิญเลยครับ
เลือกตั้งในครั้งหน้าอีก3 ปีครึ่งเลยนะฮะ คุณเศรษฐาประกาศว่ายอมรับในความพ่ายแพ้เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
เรียนทุกท่านนะครับ
แต่ว่า
หลังจากถ่ายรูปเสร็จจะมีการสัมภาษณ์ของท่านหัวหน้าและท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็เชิญท่าน
ในส่วนของ นะครับครั้งนี้นั้น
ผู้เข้าร่วมงานพักผ่อนสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มา
นะครับก็ยืนยัน นะฮะว่าจะต้องการ ที่จะ
ร่วมงานกันในช่วงที่ 2คือช่วงบ่ายนะครับและขอเรียนว่าในช่วงบ่ายนะครับเป็นการประชุมพรรคนะครับประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับเรียนว่าท่านหัวหน้าพรรคยังอยู่กับเรานะครับคุณแพทองธารชินวัตรยังอยู่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายขอเชิญทุกท่านมาร่วมกับองค์ประชุมนะครับเพราะว่าการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนั้น
คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้ง ต่อไป วิดีโอ Presentation นะครับของ พรรคเพื่อไทยนั้น นะครับก็มีการให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชน ได้มีการ ให้สัมภาษณ์นะ
เรามีทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเข้ามาสังเกตการณ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการองค์ประชุมเกิน
มี คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี นะเป็นผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะแล้วก็ให้กำลังใจสมาชิกพรรคนะ
250คนนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับวันนี้มีทั้งสสนะครับหลายๆคนก็เดินทางมา
เชิญทุกท่านนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
ร่วมกันนะครับ
เชิญครับเสร็จแล้วเชิญลงนั่งนะครับ
ถ่ายภาพร่วมกันนะ โดยมีทั้งอดีตหัวหน้าพรรค แล้วก็มีทั้ง นะฮะ อดีตรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับวันนี้ได้ลาราชการในช่วงเช้า มา ประชุม
ลำดับต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับขอเชิญท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านนายกรัฐมนตรีกรรมการบริหารพรรค
อยู่นี่ป่ะพี่
ท่าน
บนเวที
อยู่ก่อนนะครับท่านคณะรัฐมนตรีนะครับอยู่ก่อนด้วยนะครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์บนเวทีนะทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
คณะกรรมการบริหารพรรคอยู่ก่อนบนเวทีนะครับยังไม่ต้องลงนะครับ กรรมการบริหารพรรคท่านคณะรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในประเด็นการเมืองฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
ขออนุญาตเชิญท่านสมาชิกพักผ่อนนะครับด้านนอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์ของสื่อมวลชนนะครับเชิญนะครับ เชิญนะครับ เชิญท่านสมาชิกพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวจะมีสื่อมวลชนอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับสื่อมวลชนเนี่ยยืนประจำอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งนะครับจะเคลื่อนมาข้างหน้าเท่านั้นเองแต่ว่ากล้องที่เป็นทีวีนะครับภาพเคลื่อนไหวนั้นรบกวนให้อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราขอจัดสถานที่สักครู่นะครับบนเวทีจะมีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีกรรมการบริหารนะครับก็ยังยืนอยู่นะครับเผื่อท่านจะมีคำถามอะไรที่จะร่วมกันตอบคำถามนะครับ ท่านประธานวิปอยู่ด้วยนะครับยังอยู่บนเวทีนะครับท่านประธานวิปอย่าเพิ่งลงนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกท่านสสนะครับผู้แทนจากต่างจังหวัดนะครับผู้แทนสาขาพรรคพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเชิญนะครับด้านนอกเรามีอาหารเลี้ยงนะครับ ขอบคุณท่านสสที่อยู่ด้านหน้านะครับขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีสื่อมวลชนเข้ามาข้างหน้านะครับ เชิญนะครับเชิญท่านพักผ่อนเลยนะครับเชิญท่านสมาชิกท่านสสนะครับท่านสมาชิกพรรคที่อยู่ด้านล่างนะครับเชิญพักผ่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีสื่อมวลชนขยับมาข้างหน้าเป็นสื่อมวลชนในส่วนของภาพนิ่งนะครับส่วนทีวีนะครับอยู่ข้างหลังประจำที่ได้เลยนะครับเชิญนะครับ พี่ยุ้ยดูจังหวะนะครับเชิญนะครับภาพนิ่ง
ตอนนี้ให้ทางช่างภาพนิ่งนะครับได้เก็บภาพ รวม การประชุมใหญ่สามัญประจำปี 67 ของพรรคเพื่อไทยในช่วงเช้า บนเวทีมีคุณเศรษฐาทวีสิน
สักครู่นะครับเดี๋ยวจะเป็นการสัมภาษณ์
คุณแพทองธารชินวัตร
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับจากท่าน
นะครับมีคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรค
นายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทางท่าน
คุณปานปรีพหิทธานุกรรอง
วิทย์นะครับก็อยู่บนเวทีนะครับจะมีสื่อมวลชน
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
วันนี้ให้เก็บภาพนะครับสักครู่นะครับ
อาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
สำหรับสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับให้เชิญพักผ่อนด้านนอกได้เลยครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี คุณมณพรเจริญศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
เชิญรับประทานอาหารได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีนัดกันช่วงบ่าย
คุณพวงเพชรชุนละเอียด
นะครับช่วงบ่ายท่านหัวหน้าพรรคยังอยู่กับเรานะครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
และแน่นอนครับประชุมใหญ่พรรคทุกครั้งนะครับจะมีกกต.
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
นะครับหรือ